ต้องมา ก็คิดว่าช่วงนี้เขาก็ยังไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนไทยมาเยอะมากเลย แต่ก็เห็นร้านค้าก็ยังไม่ครึกครื้นเท่า เมื่อก่อนก่อนโควิด ก็ยังไม่ค่อยเปิดเนาะปะเนาะ
ยังไม่ฟื้น
คือช่วงนี้คนเห่อ นั่งรถไฟความเร็วสูงคนไทยก็จะเยอะ ขนม ออกหมาก โอ้ ฮันน่ะ หาของว่างซะละ <laughs> ต้องมีของว่าง
เบียร์หลวงพระบาง ของแท้ เกรดพรีเมียม
ไม่ เหมือนลาวเหมือนทางนู้นปะเหมือนเวียงจันทร์หรือเปล่าเบียร์ลาวอะไรน่ะคนละอัน
อ๋อพรีเมียมกว่า
พรีเมียมกว่า
แซ่บกว่า
จริงเหรอ <laughs> กินด้วยหนึ่งอัน
จริงอ่ะ
จ้ะ โอเค มาแล้วรังผึ้ง ได้ของกินแล้วหิวมาก นั่งรถไฟมา32 ชั่วโมงกว่า รวมทั้งตอนนี้ประมาณ4 ชั่วโมงจะทุ่มนึงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย กินก่อนนะ อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อยอร่อย ในที่สุดก็เจอคนรู้จัก <laughs>
เห็นมันตั้งแต่คอยรถตู้อยู่สายรถไฟแล้ว
แต่ว่ามาก็ไทยหนองคายเพียบ
อืม
มันมีลานคนนั่งนะคะ เป็นเหมือน บุฟอะไรนะ เหมือนศูนย์อาหาร แต่ว่าคนเยอะมากแทบจะไม่มีที่เลย แต่ละมันก็จะมีบูธเหมือนบ้านเรา แต่มันเป็นลานกลางแจ้ง
โคเรีย ต็อก ตลาดตลาด ตลาดมืด ตลาดมืด แต่ของสวยๆ ราคาก็ไม่แพง